วันนี้เวลา 16:53 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน 23 จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุดรธานี ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ผู้บังคับการกองบิน 23 พร้อมข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ เมื่อทรงตรวจแถวกองทหารเกียรติยศแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ณ จังหวัดหนองบัวลำภู เวลา 17:58 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงยังเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต วัดถ้ำกองเพล อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภู ทรงเปิดเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต และทรงประกอบพิธีสมโภชพิพิธภัณฑ์อัฐบริขารหลวงปู่ขาวอนาลโย ในการนี้ทรงสงและทรงบรรจุอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตลงในพระอบ แล้วพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเพื่อเชิญไปยังที่ประดิษฐานในเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต จากนั้นทรงเปิดเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโต ซึ่งคณะสงฆ์วัดถ้ำกลองเพลและศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันก่อสร้างขึ้น ขนาดความสูง 15.95 เมตร เพื่อเป็นอนุสรณ์ถึงหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตอดีตเจ้าอาวาส จากนั้นเสด็จเข้าภายในเจดีย์ทรงวางพระอบอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตไว้ที่ประดิษฐานภายในเจดีย์ทรงรับผ้าไตรแล้วทรงทอดผ้าไตรที่หน้าอัฐิธาตุ เสร็จแล้วทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะอัฐิธาตุหลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโต ซึ่งได้บรรพชาเมื่อปี 2485 ณ วัดศรีธรรมาราม จังหวัดยโสธร จากนั้นถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเป็นเวลา 4 ปี และได้อุปสมบทณวัดป่าสุทธาวาส อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร โดยมีพระอาจารย์มหาทองสุขสุจิตโตเป็นพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเป็นพระกรรมวาจาจารย์ ต่อจากนั้นได้สนองงานหลวงปู่ขาวอนาลโยเป็นเวลากว่า 44 ปี โดยได้ทำรงสมณคุณสมณธรรมอย่างงดงามจนเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของพุทธบริษัท หลวงปู่บุญเพ็งเขมาภิรโตมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2561 สิริอายุได้ 88 ปี พรรษา 68 ต่อมาคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกับพุทธบริษัท 4 ดำเนินการก่อสร้างเจดีย์อัฐบริขารเขมาภิรโตณที่ประชุมเพลิงสรีระสังขารอันเป็นสถานที่ที่หลวงปู่ได้กำหนดไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุอัฐิธาตุและอัฐบริขารรำลึกถึงคุณูปการของหลวงปู่และเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน ภายในจัดแสดงอัฐบริขารอาทิสบงและบาตร รวมทั้งเอกสารและเครื่องใช้สอยอาทิ เอกสารแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลหนังสือเดินทาง กลดและเครื่องนุ่งห่มฤดูหนาว และโอกาสนี้พระราชภาวนาวชิรากร อินทวาย สันตุสโก รักษาการเจ้าอาวาสวัดถ้ำกลองเพลถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี